The Battle กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับช่วงนี้ Cool Battle ค่ะ อย่างที่บอกกันไปนะคะว่ายังคงอยู่ในเรื่องของ Tablet โดยวันนี้เราจะเอา Tablet สองตัวมาเทียบกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ของแต่ละค่าย ไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy View แล้วก็รวมถึง iPad Pro ด้วยค่ะ ช่วง Cool Battle ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและ Tablet สำหรับ สอง รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Galaxy View แล้วก็รวมถึง iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้วเนี่ย
ใช่
เป็นยักษ์ใหญ่ของทั้งค่ายของทั้งสองค่ายเลยก็ว่าได้
ถูกต้องครับ เพราะว่า iPad Pro เนี่ยมัน สิบสองจุดเก้า นิ้ว ไม่มีใครใหญ่กว่านี้อีกแล้ว
เราใหญ่กว่าเรา สิบแปดจุดสี่ นิ้ว
หา
นะ
แล้วมันจะถือถือ
หน้าจอ
ถือยังไงอ่ะ
โอ้ยพี่คะหลุดกรอบเดิมๆ ไม่ใช่ว่า Tablet จะต้องเอามาถือแล้วแบบนั่งจิ้มนั่งจิ้มไม่จำเป็น
อ้าว
มันเอาไว้ตั้งโต๊ะก็ได้ ตั้งโต๊ะแล้วทำงาน เพราะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราใช้งานมัลติมีเดียเยอะขึ้น
อืม
อย่างตัว Galaxy View มันถือว่าเป็นเครื่องที่ entertainment เลยนะ คือทำได้ทุกอย่าง อย่างเช่นสมมติว่าคุณแม่จะทำอาหารแล้วอยู่ในครัว ในครัวปกติไม่มีทีวีไง ก็สามารถหิ้วเจ้าตัวนี้มีหูหิ้วด้วย ถือไปตั้งปึ้ง เปิดซีรีส์เกาหลีดูไปทำอาหารไป เพราะทำอาหารทีนึงใช้เวลาเป็นชั่วโมง คุณแม่จะเสียเวลาไม่ได้นะคะ คุณแม่ต้องดูซีรีส์ไปด้วย อย่างเงี้ยเป็นต้น
อ๋อเป็นแบบนั้นไป บ้างั้นก็ไม่ใช่
ถูกค่ะ
Tablet สิ Tablet มันต้องเอาไว้ทำงาน เอาไว้ใช้งาน อย่าง iPad Pro เนี่ย ออกแบบมาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ยักษ์ความละเอียดสูงใช่ไหม คุณจะใช้งานออกแบบก็มี Apple Pencil เพราะหน้าจอความละเอียดสูงเนี่ย ก็สามารถที่จะวาดออกแบบดีไซน์เขียน ทำได้ทุกอย่างเลย ส่วนเรื่อง Entertain เนี่ย ก็มีอยู่แล้ว เพราะว่า Apple เองก็มีทั้ง iTunes ซื้อหนังซื้ออะไรมาก็ดูได้เหมือนกัน
แต่แต่แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง Entertainment เนี่ย เจ้าตัว Galaxy View เลิศกว่าค่ะ เพราะว่าเขามีการผูกโปรโมชั่นกับทางฝั่งของ เอ ไอ เอส ทำให้เราสามารถดูคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส Play แล้วก็รวมถึง Hook ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งหนังทั้งซีรีส์ อย่างของพวก จี ที เอช เก่าเนี่ยเพียบ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังมีสามารถดูรายการย้อนหลังได้ด้วย โดย Galaxy View เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเขาก็จะมีการผูกโปรโมชั่นดีๆแบบเนี้ยกับแต่ละประเทศว่า เอ้ย ประเทศนี้มีใครเป็นคนที่น่าสนใจในเรื่องของการทำ partner content ก็จะเอามารวมกันแบบนี้เป็นต้น แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรื่องของการทำงานเนี่ย คือ Galaxy View ก็เป็น Tablet Android ที่สามารถใช้งานได้ครบครันเหมือนกัน การที่พี่จะบอกว่า เอ้ย ต้องใช้ iPad สิถึงจะทำงานได้ อันนี้มันไม่จริงหรอกค่ะ
ถ้าจะมองถึงประโยชน์ใช้สอยนะครับ iPad เองก็สามารถจะซื้อพวก cover มาตั้งได้ถูกไหมก็ตั้งได้เหมือนกัน ต่อคีย์บอร์ดก็พิมพ์งานได้ใช่ไหม
อืม เอาก็ได้เหมือนกันไงเออ
เออก็ใช่อ้าว แอปพลิเคชัน iPad ก็มีเยอะแยะมากมายไง
เอาแอปที่ใช้งานมันก็มีเหมือนกัน Android กับ iOS เดี๋ยวนี้ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว iPad Pro มันแบ่งหน้าจอได้
ฮะ
ทำงานได้สองหน้าจอ
ส่งหน้าจอ โอ๊ย เก๋มากเลย
ใช่ไหมล่ะ
เราก็มี แต่เรามีมาก่อนตั้งหลายปีแน่ ที่สำคัญเดี๋ยวนี้เรามี Pop Up View แบ่งได้ ห้า หน้าจอ คือแชทกับเจ้านายไป ดู YouTube ไป ตอบเมลเพื่อนไป ได้หมดทำพร้อมกันได้สูงสุด ห้า แอปนะ
อืม
เจ๋งกว่า
เฮ้ย แต่เรื่องของความละเอียดหน้าจอความคมชัดใช่ไหมเราสูงกว่าถูกไหมแล้วก็ลำโพงด้วยลำโพงผมมีทั้งสี่ตัวเป็นเสียง surround เวลาหมุนพลิกหรือว่าเปลี่ยนท่าในการดูเนี่ยมันก็จะปรับระบบเสียงด้วยเออให้มันเข้ากับเฮ้ยเราหมุนดูแนวตั้งหรือแนวนอนระบบเสียงจะมาทิศทางไหนฟิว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 
แต่เรามี micro เอส ดี เรามีช่องใส่ micro เอส ดี
เฮ้ยเราความจำในเครื่องก็เยอะอยู่พออยู่แล้วไม่ต้องใส่
อ้าวไม่ต้องใส่ก็ไม่ได้นะคะพี่คือต้องดูว่าถ้าเราเน้นเรื่องของ entertainment เนี่ยบางทีเนี่ยมันต้องมีการแชร์ฟงแชร์ไฟล์อะไรอย่างงี้บ้าง
ร้อยยี่สิบแปดกิกก็ได้ไงพอพอ
ถูกไหมเราก็อยากได้ แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกของพี่ราคาเท่าไหร่
เออ
อ่ะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งไงถูกไหม
ใช่
เอออ่ะมีอะไรมาสู้อีกคะ
เฮ้ยน้ำหนักแน่นอนอยู่แล้วครับ iPad Pro เนี่ยเบากว่าแน่นอน
โอ้ยก็เบากว่าแน่นอนสิคะหน้าจอมันต่างกันตั้งกี่นิ้วถ้าน้ำหนักมันจะมากกว่านี่ก็แย่แล้วค่ะพี่คะ Galaxy View เนี่ยเก่งว่ามันไม่ใช่ Tablet ส่วนตัวนะมันเป็น Tablet ของครอบครัวซื้อเครื่องเดียวใช้ร่วมกันได้มันเป็น Tablet ที่สามารถดูทีวีพร้อมกันไปได้ดูซีรีส์พร้อมกันไปได้ทำให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยอบอุ่นใกล้กันมากขึ้นเป็นเทคโนโลยีที่ดีจริงๆเลยค่ะ
ว่าทำไมไม่ดูทีวีอ่ะ
ไม่คือบางทีเราอยู่ในห้องที่มันไม่ได้มีทีวีอย่างเช่นคุณแม่ไปทำครัวคุณลูกจะไปช่วยหั่นหัวหอมอย่างเงี้ยอ่ะก็ดูซีรีส์พร้อมกันได้อีอาอีอาน่ารักกุ้งกิ้ง
อืม
แล้วแบตเนี่ยอยู่ได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งก็ดูซีรีส์ยาวไป คือหลับคาหน้าจอได้เลยอะ
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดมองมุมนี้เนี่ย iPad Pro นะด้วยสเปคนะครับมันเป็นสเปคที่แบบว่าออกมาเพื่อให้คนเอาไปทำงานได้จริงจังมากๆทั้งเรื่องของการตัดต่อวิดีโอการทำงานกราฟิกขั้นสูง คือ Apple เองก็ไปคุยกับทางผู้ผลิตซอฟต์แวร์ดังๆครับเอามาพัฒนาให้ว่าโอเค Photoshop ทำอะไรได้บ้างเอามาลง iPad Pro ได้ไหมความสามารถเพิ่มเติมมีอะไรบ้างใช่ไหมครับแล้วก็มีเรื่องของตัว Apple Pencil เองอีกต่างหากใช่ไหมที่พูดไปแล้วว่า มันสามารถเอามาเขียนวาดลงเส้นดีไซน์ คือความรู้สึกของมันเนี่ยมันไม่เหมือนกับพวกปากกาทั่วไป มันคือ Apple Pencil
ฮะ
มันคือ Apple Pencil เลย
ใช่มันไม่เหมือนปากกาทั่วไปค่ะเพราะ pencil แปลว่าดินสอ
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้โหสุดยอดเลย
เพราะสามารถมันสามารถจะแรงเงาได้ไงเวลาวาดวาดแล้วก็เอียงเข้ามาฟุ๊บก็สามารถจะแรงเงาวาดภาพได้มันคืออุปกรณ์พิเศษที่ออกมาเพื่อการทำงานโดยเฉพาะเลย
อ๋อ
แบตเตอรี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเราใช้งานได้หลักสิบชั่วโมงอ่ะ
อ
เออืช้านานนิดนึงแต่ใช้ประมาณชั่วโมง
ม พูดมาขนาดนี้ปูมาขนาดนี้บอกมาเลยค่ะ iPad พี่เครื่องเท่าไหร่
iPad Pro พร้อมกับสเปคที่ตัดต่อวิดีโอได้ทำงานออกแบบได้ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาท
สามสิบสองกิก Wi-Fi
ใช่
แล้วอุปกรณ์เสริมมาอยากได้เพนซง pencil อยากได้คีย์บงคีย์บอร์ดอ่ะ
Apple Pencil ก็ประมาณ สามสี่ พัน
อ่าฮะ
คีย์บอร์ดก็ประมาณ ห้าหกพัน ทั้งชุดก็ประมาณ สี่ห้าหมื่น
โอ้โหถ้าจะแพงขนาดนี้น้องว่าน้องเอาตังค์ไปซื้อโน้ตบุ๊กดีกว่าไหมพกพาได้เหมือนกันแถมมีคีย์บอร์ดไปแล้วด้วยเออไม่ต้องพกแยกเอางี้ดีกว่าค่ะมาดู Galaxy View ดีกว่า Galaxy View เนี่ยไม่ต้องมีรุ่นความจุเพราะว่าใส่ micro เอส ดี card ได้ที่สำคัญรองรับ สี่จี อยู่แล้ว หนึ่งรุ่น หนึ่งสเปค หนึ่งราคาเริ่มต้นที่ สองห มื่นสามพันเก้าร้อย บาท แต่มีโปรโมชั่นเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ยังไม่ถึง สองหมื่น ก็ครบชุดแล้วอะ
โอ้ยพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าของฝั่งน้องเป็น entertain ใช่ไหมเน้นการที่ว่าไปวางตรงนั้นตรงนี้ดูภาพยนตร์แย่งกันดูบางทีแบบว่าคนนั้นดูทีวีคนนี้ก็ดู Tablet ใช่ไหม
อืม
แต่ของผมนี่เป็นลักษณะของการที่ว่าซื้อมาเพื่อเอามาทำงานเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการหารายได้มากกว่าที่จะเป็นลักษณะของ entertain
คือหารายได้เนี่ยบางคนก็เป็นนักวิจารณ์ดูหนังหารายได้กันหนังก็มีเรื่องหารายได้น้องว่าต้องแล้วแต่อาชีพของแต่ละคนจริงๆ แต่อย่างที่บอกค่ะ ถ้าน้องมีเงิน ห้าหมื่น น้องจะซื้อโน้ตบุ๊กก็ลองเลือกกันละกันนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนมากกว่ากันระหว่าง Tablet เพื่อ Entertainment ในราคาที่ย่อมเยา หรือว่าอยากจ่ายแพงหน่อยแต่ว่าได้โลโก้ Apple และนี่แหละค่ะก็คือรายการ The Battle ในค่ำคืนนี้ แต่เสียดายหมดเวลาลงแล้วนะคะ ยังไงก็ตามสามารถกลับมาติดตามรายการ The Battle ได้ใหม่ทุกเที่ยงคืน วันอาทิตย์แบบนี้ทางช่อง Nation ที วี ส่วนระหว่างสัปดาห์ถ้าเกิดว่าคิดถึงกันหรือว่ามีคอมเมนต์อยากร่วมพูดคุยกับรายการแล้วก็สามารถเข้ามาทิ้งเอาไว้ได้ตามช่องทางโซเชียลนี้เลยค่ะ วันนี้เก่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ